สวัสดีครับผมด้านหน้าของทุกคนก็จะเป็นแบบของที่ผมจะใช้ในการทำคลิปวันนี้เนาะ ซึ่งไอ้ที่คนเห็นก็คือเป็นส่วนในการใช้รายงานนะผมของ Roblox เนาะ ซึ่งก็จะมีอันแรกนี้น่าจะแปลผิดนะ แต่ที่พอจะแปลรู้เรื่องนะผมที่ผมจะอธิบายให้ฟังก็จะมี ชื่อผู้เล่นที่ไม่เหมาะสมกลั่นแกล้งแล้วก็หลอกลวงครับผมแล้วก็จะมีแบบอะไรนะการกลั่นแกล้งนี่เป็นแบบพวกบูลลี่นะผม แล้วก็การออกเดทหรือว่า online dating กับพวกใช้โปรนะผม แล้วก็จะมีย่อยออกมา2ข้อนะผมเป็นแบบข้อ2ข้อสุดท้ายก็ แบบพวกใช้คำถามส่วนตัวคุยเรื่องส่วนตัวหรือว่าลิงก์นอกสถานที่นะผม ซึ่งเหตุผลที่ผมมาเหรอเพราะอะไรนะเหรอมันง่ายๆมากเลยนะผมเพราะว่า นี่เลยครับผมเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วผมไปเที่ยวไล่ดูข่าว Roblox นะผมก็จะมีแบบพวกที่เที่ยวเอามา online dating หรือว่าทำผิดแบบกฎ Roblox เยอะแยะนะผม ผมก็เลยแบบอยากจะเป็นความคิดริเริ่มไอ้ด้านล่างเนี่ยมันโฆษณาจะเย็นตัดออกก่อน โอเคเราตัดมาตรงนี้ก่อนดีกว่าเพราะว่าเขาไม่ได้จ่ายเดี๋ยวกูโดนเดี๋ยวโดนฟ้องด้วยครับผมเดี๋ยวผมโดนฟ้องด้วยเกือบหลุดคำหยาบแล้วเมื่อกี้ขออภัยครับผม ซึ่งคอนเทนต์ของเราในวันนี้นะผมเดี๋ยวก็จะตัดไปในตัว Roblox ก่อนดีกว่าเดี๋ยวเสียเวลา ซึ่ง map ที่เราจะมาเริ่มเป็นอันดับแรกก็เป็นแบบ Mid City แล้วกันครับผม เพราะว่าใน Roblox สิ่งที่เราหาง่ายที่สุดมันก็คือพวก online dating ยังไงล่ะครับผมเราก็เลยมาหาพวก online dating ก่อนซึ่งเป็นทางเลือกที่น่าจะโอเคที่สุดนะผม เพราะว่าพวกใช้โปรนี้หายากเกินครับผมกว่าได้เจอทีนึงเนาะแต่ถ้าเจอผมก็จะแบบออกมาบ้างนะผม มาเราตัดเข้าไปใน map กันเลยครับผม เฮ้ยผมเจอบทสนทนาที่น่าสนใจนะผม แต่เพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ตั้งใจเรียนภาษาอังกฤษเลยทำให้ผมไม่รู้เรื่องนะผมว่าเขาคุยว่าอะไรกัน ผมจะใช้เป็นการตัดสินใจนะผมจากความยาวของประโยคนะครับผมแล้วก็ดูว่าเขาน่าจะทำอะไรนะผมตอนที่ผมเลือกที่จะเป็นตัวละครดินจาจิ๋วนะผม เพราะค่อนข้างที่จะตัวเล็กนะครับผม แล้วมันน่าจะน่ารักดีนะผม ซึ่งส่วน map ที่ผมเลือกก็เป็นแบบ Mid City นะผม เราก็จะมาดูว่าผมเพราะว่าเป็นแบบส่วนใหญ่อันดับต้นๆนะผมที่มีการ online dating นะ จากที่ผมเห็นก็ปกติดีนะ แต่ส่วนใหญ่ที่เขาแต่งตัวก็จะเป็นแบบพวกแนวร็อกพังมากกว่านะผมแล้วก็ตัวสูงๆนะผม ใช่ออกมาโทนนี้เลย ตรงนี้อาจจะไม่มีอะไรผมจะตัดเข้าไปในช่วงเนื้อหาที่แบบเจออะไรพีคๆเลยแล้วกันนะผม มองแล้ววะ เรียบร้อยเอาล่ะ เราตัดไปช่วงนั้นดีกว่า เฮ้ยมีบทสนทนาเกิดขึ้นเขาสนทนาว่าอะไรกันเนี่ย ไม่ได้มาซื้อ item ไม่ได้ซื้อ item อ่ะ เราดำน้ำดีกว่า เราก็อยู่ที่ล่างฟองอากาศนี้ทำให้เราพรางตัวได้เนียนขึ้น นี่กูเป็น ไม่เราต้องไม่เปิดเราต้องไม่ปิดเผยแบบนี้เราต้องเป็นแบบมันจะดูเป็นอันนั้นอะ stalker เราไม่ใช่ stalker ดังนั้นแล้วเราก็แบบ มายืนดูไปเลยแบบ AFK แล้วก็ถ่ายบรรยากาศโดยรอบใช่มันคือทางแรกที่ถูกต้อง แล้วก็ดูชื่อ player ไปด้วย โอ้คนนี้โอ้คนนี้ โอ้สองคนนี้มาด้วยกัน มีโอกาสเท่าไหร่ไม่รู้แต่ที่รู้ๆไปอันที่5แน่นอนเดี๋ยวดูชื่อก่อน ใช่คนนี้ คนนี้เลย ชื่ออ๋อนี่คือชื่อจริงก็คือ PYS ใช่ไหม PYS PYS ใช่ไหม PYS ไหนดูที่คนไหนวะ PYS คนนี้ยังไง ถ้าจำไม่ผิดอะไรเดตติ้งคืออันที่5 1 2 3 4 5นี่ไงออกเดทหรือว่า เนี่ยแหละ online dating รายงานไปก่อน ใช่ไม่ใช่ดูกันอีกทีนึงจำได้มีคนนึงนี่หว่า โอเคปล่อยไปก่อนงั้น อันนี้ใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ผิดคนคนละคน โอเคเราจะมา เที่ยวเดินชมนะผมแล้วก็ดูว่าถ้าใครมีโอกาสเป็น online dating เราก็จะรายงานไปนะผม ซึ่งหนทางแบบนี้นะผมเป็นหนทางที่เรียบเฉยครับธรรมดานะผมมันก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอก แต่ก็มีโอกาสที่จะลด online dating ในเกมได้นะผมช่วยกันสอดส่องดูนะผมบางทีก็อาจจะมีแบบ คน online dating ไงเราก็ต้องเป็นแบบตำรวจนอกเครื่องแบบแบบมาเที่ยวเช็คดูนะผม มันก็ไม่ได้เจอบ่อยๆ อันนี้เขายืนกันเฉยๆนะผมตามหลักแล้วเราสั่งงานเขาไม่ได้นะผม ถ้าแบบดูเหมือนกำลังมั่วสุมอยู่อันนี้มีโอกาสที่จะรายงานไปก่อนได้นะผม โอเคไม่มีอะไรใช่ไหมถ้าไม่มีอะไรเลี้ยวก็โอเค เอ๊ะเดี๋ยวนะมันมีการแต่งตัวไม่เหมาะสมปะ ขอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับผม เอ๊ะ โกงเอาเปรียบออกเดท หลอกลวงกลั่นแกล้งชื่อไม่เหมาะสมเหรอ คำถามส่วนตัวลิงก์นอกสถานที่ เอออันแรกนี่คือการแต่งตัวไม่เหมาะสมหรือเปล่า ไม่แน่ใจว่าอันแรกมันใช่การแต่งตัวไม่เหมาะสมไหม เพราะว่าถ้าตามหลักแล้วเราสามารถรายงานคนที่แต่งตัวไม่เหมาะสมได้ด้วยนะเนี่ย อย่างเช่นคนที่ออกแต่งตัวโป๊เปลือยนะผมก็เคยเจอนะผมก็อยากจะรายงานอยู่ตอนนั้น แต่ตอนนั้นผมแบบยังไม่ได้ศึกษาเกี่ยวกับกฎ Roblox นะผม จะแต่งตัวเป็นกุ้งแห้งทำไม <laughs> มันดูน่าหดหู่มากเลย มันดูน่าสงสารตัวละครเหมือนไม่ได้กินข้าวมาแต่เราอย่าเพิ่งเป็นบูลลี่เขานะผม ทำไมกูเที่ยจังเลย เฮ้ย เขาคุยอะไรกันแน่ อันนี้มันจะเป็นประโยคทักทายยังไม่เท่าไหร่ครับผมถือเป็นประโยคทักทายกัน เฮ้ยหมานี่ทำอะไรอ่ะ เอาเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยโอ้คำนั้นมันแปลว่าตัวอะไรวะเนี่ยใช่ป่ะถ้าจำไม่ผิดนะ ประโยคแบบนี้มันดูคุ้นๆนะ อ้าว มันทำอะไรของมัน ไม่ต้องถามดีกว่าที่ผมมาทำอะไรที่นี่ไม่ที่นี่ถึงมันจะดู online dating ก็จริงนะแต่มันก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่เลย ดูดิส่วนใหญ่ก็ดูสงบดีเนาะ แต่บางทีมันก็ดูสุ่มเสี่ยงนะเพราะดูดิชุดแต่งตัวที่แต่งกันนะส่วนใหญ่ก็เป็นพวกวัยรุ่น emo ใช่ไหม แต่ผมว่าบางทีก็ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิดนะมันก็เป็นแค่ทัศนคตินะ ส่วนใหญ่ก็ดูมาคุยกันธรรมดาใช่ไหม ใช่ส่วน เดี๋ยวไอ้ประโยค X นั่น ใช่แล้วมันใช่ไหมนั่นเนี่ย ว่าใช่นะตัวละครก่อน LMR ใช่ไหม ไอ้ประโยค X แบบนั้นอ่ะแสดงว่ามันไม่ใช่เรื่องดีแน่นอนมันน่าจะสื่อไปทางเรื่อง นั้นมากกว่า ถึงผมจะโง่ภาษาอังกฤษแต่ผมก็ไม่ได้โง่ขนาดที่ไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไร เดี๋ยวมันมีอีกอันนึงด้วยเนี่ยมันคืออะไรอ่ะสุดท้าย อ๋อไม่มันก็คือเรื่องส่วนตัวใช่ไหม ถ้าเป็นคำพูดไม่เหมาะสมนี่ขอดูสักครู่หนึ่งนะ คำพูดไม่เหมาะสมเหรอ เอ อาจจะเป็นอันแรกนะ คือการพูดไม่เหมาะสมปะ ใช่น่าจะเป็นอันแรกมากกว่า คือพูดไม่เหมาะสม นี่คุยกันถึงไหนแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช่แล้ว เขามาทำอะไรกันน่ะ ผมรู้สึกไปเองหรือเปล่าเป็นเพราะทัศนคติที่ผมไปฟังมานะ ที่ผมไปฟังมานะเขาบอกว่ามันมีโอกาสสูงอะที่ว่าจะแบบ พูดไม่ดีนะจากที่ดูว่าเป็นแบบกลุ่มวัยรุ่นที่มาคุยกันมากกว่านะเหมือนเขามาคุยกัน happy happy นะบางทีอะ มันจะมีแค่บางคนนะที่แบบจะพูดไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ เออกระโดดมั่วตัวแล้ว ด้วยความที่ตัวเล็กก็น่าจะแบบเป็นที่สนใจน้อยลง เออก็ดู happy กันดีนี่หว่า โอเคก็ถือว่าสังคม Roblox ก็มีพวก emo ที่ดีๆอยู่นะผมคิดว่านะก็ไม่ได้แย่ทุกคน ก็ส่วนในคนที่แย่ๆก็นั่นแหละรายงานไปแล้ว <laughs> ก็ถ้าหากว่าเจอคนที่แย่ๆก็สามารถรายงานได้เนาะก็จากกฎที่ผมเอาให้ดูเลยสำหรับคนที่อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกอันนี้ อย่างอันแรกนะผมว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับการคำพูดที่ไม่ดีนะแบบคำพูดที่เหมาะสมมากกว่า มันไม่น่าแปลว่าสาบาน แล้วก็เนี่ยที่ไม่เหมาะสมครับเราก็สามารถที่จะแบบเนี่ยใช้ข้อพวกเนี้ยในการที่จะรายงานเขาได้เนาะ ก็ถือว่าเป็นหูเป็นตาให้กับตัวเกมนะผมแล้วก็ช่วยกันรายงานสิ่งที่ไม่ดีนะผมให้ออกไปจากตัวเกม โอเคผมมันจะเกมใหม่ เกมนี้ค่อนข้างที่มีโอกาสสูงที่จะมีการ online dating นะ เพราะว่าจากยอดไลค์แล้วก็ยอดคนเล่นที่เหลืออยู่ในตอนนี้อะเนาะ มันบอกว่าเป็นแบบCNP นะผมหรือว่าเป็นแบบพวกแมวแบบเปิดโลกนะผมให้เราแบบแผนที่แบบพวกอะไรนะ สำรวจ roleplay นะผมเช่นเกมที่คุณสามารถออกไปเที่ยวกับเพื่อนหาเพื่อนใหม่สวมบทบาทฟังเพลง หรืออะไรก็ได้ที่คุณต้องการซึ่งอะไรก็ได้ที่คุณต้องการหมายความว่ามันมีโอกาสสูงนะผม ที่จะเกิดการมั่วสุมที่ไม่ดีนะผมเราก็ต้องไปดูว่าแบบนี้นะผมมันดีหรือเปล่าหรือว่ามันไม่ดีถ้ามันไม่ดีแล้วก็นั่นแหละ ออกมาให้ Roblox นะผมก็ช่วยแก้ไขนะผมว่าให้แบบนี้ออกไปหรือยังไงก็แล้วแต่นะ ครับผมแล้วก็มาดูยอดการเล่นดีกว่า ยอดการเล่นนะผมคือเข้าเล่นทั้งหมด 2.7 ล้านคนแต่ในปัจจุบันเหลือเพียงแค่ 23 คน โอเคงั้นมาดูต่อ จากที่ผมดูนะผมแค่ภาพหน้าปกก็ดูไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แล้ว ในตัวเกมมันคืออะไร ว่า what อ๋อใช่ยังโหลดไม่เสร็จเดี๋ยวผมตัดไปตอนโหลดเสร็จดีกว่า ครับผมซึ่งในแบบนี้พอผมเข้ามาแล้วผมก็เห็นหน้าเมนูต่างๆนะ แต่ที่ผมสังเกตเห็นได้ชัดเลยก็จะมีพวก ชุดนะผมเหมือนเป็นชุดแล้วก็ลำโพงนะ ใช่เป็น กล่องเสียงซะด้วย แสดงว่ามันมีการเปิดเพลงในแบบนี้นะ อะไรตุ๊กตานี่มันเอามาทำไมเนี่ย ไอ้เครื่องดื่มนี้หวังว่าจะเป็นน้ำผลไม้ใช่ไหมใช่เหมือนจะเป็นน้ำผลไม้นะผม แต่การทำขวดแบบนี้นี่ผมว่านี่มันก็ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะทำขวดแบบนี้ แต่อย่างน้อยก็ถือว่าเป็นขวดน้ำผลไม้นะผม แล้วก็จะมีข้อความเขียนตรงนี้ด้วย จะเอาไปแปลอีกทีหนึ่งดีปะเนี่ยอ๋อมีกฎนะผมมีกฎของตัวเกมด้วยเนาะ อ๋ออย่างการเปิดลำโพงอะไรประมาณนี้ โอเคผมเปิดเสียงสุดแล้วผมควรเบาเสียงลงนะ โอเคเรามาเริ่มดูดีกว่าว่าแบบนี้เขาทำอะไรบ้างแล้วก็ลองคิดดูว่าทำไมแบบนี้คนเล่นถึงน้อยลงแล้วก็ไม่มี โอเค จากที่เห็นหลักๆนะผมไอ้ที่มันแสดงได้ชัดเจนเลยคือไอ้ข้อความด้านขวามือนะผมในปุ่มกระโดด ที่มันจะมีแจ้งเตือนมาเรื่อยๆนะผม ส่วนห้องก็เป็นห้องต่างๆเลยเนาะ จากที่ดูแล้วก็ดูธรรมดานะ โอเคเหมือนจะมีลาน PVP ด้วย โว้โบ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 ไอ้บวยไอ้บวย โหมีการตายอย่างนั้นด้วย โอเคเหมือนจะเป็นลาน PVP นะเนี่ย บุย มันจะออกมาไม่ได้ด้วยโอ้ why what หมายความว่าไงออกมาไม่ได้ ไม่จริง โอเคกระโดดออกมาได้ละ อ๋อนี่ไงเหตุผลที่ว่าคนเขาไม่ค่อยเล่นก็เพราะว่ามันคงจะไม่มีอะไรใช่ไหม ใช่ใช่ส่วนใหญ่แล้วก็ไม่มีอะไรมาก เหมือนเป็นแมปมาคอยให้ดูเฉย ผมว่านะแมปมันก็ถือว่าสวยดีนะ เออมันก็สวยดี ปัจจุบันก็ไม่มีการ online dating ใช่ไหมถ้าจะไม่ผิด โอ้มีพวกชุดอะไรให้ด้วย แล้วก็หน้าตา โอเค ที่สำคัญคือมันไม่เอาชุดแบบ <laughs> มันไม่เอาชุดยูนิฟอร์มแบบที่ Roblox กันเพิ่งอัปเดตใหม่เข้ามาเลยนะ ผมก็เลยกลายเป็นตัวที่แต่งตัวแบบดูกระจอกแล้วก็หัวโล้นนะผม ซึ่งก็โอเคนั่นแหละ <laughs> โอเคก็ได้อยู่ก็โอเค เอาล่ะ หลังจากนั้นเราก็จะตัดไปช่วงแล้วผมที่เราจะพบการกระทำผิดใน Roblox นะผม หรือไม่ก็แบบอาจจะโผล่ทีอาจจะเป็นแบบใหม่เลยนะ โอ้ว้าวโว้ยว้าวว้าว อะไรเนี่ยผมเพิ่งผ่านนะแป๊บเดียวยัง ใช่ผมค้นพบแล้ว นี่ไงพวกกระทำผิด online dating มันน่าจะเป็นการ online dating แน่นอน การเขียนของเขาใช่แน่นอนเลย ชื่อตัวละครนี่ไง กดไปเลย อันนี้ห้า นี่ไงเรียบร้อย